เอ้าสวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจแล้วครับ คือวันนี้นะครับภูมิใจก็เพิ่งได้หนังสือจากแม่มานะครับ เป็นนี่เลยหนังสือนวดดัดคลายเครียดด้วยตนเองของโครงการฟื้นฟูนวดไทยมูลนิธิสาธารณสุขกับการพัฒนาและคณะ ซึ่งหนังสือนี้นะครับจากที่ภูมิใจได้ลองอ่านดูแล้วเป็นแบบว่าเราไม่ต้องไปร้านเพื่อไปนวดคลายเครียดเลยครับ เราสามารถนวดด้วยตนเองเพื่อคลายเครียดตัวเองได้แล้วนะครับ นี่ซึ่งในหนังสือนะครับมันก็จะบอกเป็นจุดนวดพื้นฐานมีส่วนคอแล้วก็ศีรษะนะครับ ก็คือมันจะมีเขียนอยู่ว่าแนวหนึ่งแนวบ่าและแนวเกลียวคออ่าเริ่มจากเหนือหัวไหล่มาตามแนวบ่าขึ้นไปตามแนวเกลียวคอด้านข้างคอนะครับ แล้วก็แนวที่สองนะครับก็คือแนวเหนือสะบักและแนวก้านคอเริ่มจากเหนือหัวไหล่มาตามแนวเหนือกระดูกสะบักขึ้นไปตามแนวก้านคอ ซึ่งอยู่ชิดกระดูกคอนะครับ แล้วก็การกดแต่ละจุดให้ค่อยๆเพิ่มแรงกดจนเริ่มรู้สึกปวดนับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยๆผ่อนออกนะครับ เป็นประมาณนี้แหละเป็นนวดดัดคลายเครียดด้วยตนเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับว่าจะมีท่าอะไรสนุกๆให้เราได้เล่นกันบ้าง ไปดูกันเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาใช้ท่านวดตัวเองคลายเครียดกันเลยครับ ท่าที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วกดบีบแนวเหนือสะบักและแนวบ่าแล้วทำสลับข้างมาเดี๋ยวเรามาลองทำตามที่ตำราบอกดูนะครับ เฮ้ย โอเค เฮ้ย มันรู้สึกยังไงมันแบบ รู้สึกเหมือนว่ากล้ามเนื้อแบบเส้นตอนแรกอะปกติมันจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมไงแล้วเส้นมันจะตึงใช่ไหมอันนี้พอกดดูแล้วอะมันเหมือนเส้นมันคลายแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนเอ็กซ์ไซส์แล้วมันแบบเหมือนมีกำลังจะทำงานอะไรแบบนี้เออก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับท่าที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าที่สองกันเลยครับท่าที่สองนะครับจะเป็นประสานมือเข้าด้วยกันบริเวณท้ายทอยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดตามแนวเกลียวคอและแนวก้านคอมาเรามาลองทำตามเขาดูอืมเขาให้ทำแบบนี้ นี่แล้วก็เอาไปไว้ด้านหลังแบบนี้แล้วก็เหมือนว่าจะให้ใช้นิ้วโป้งนะครับกดบริเวณตรงคอเนี่ยกดพร้อมกันสองข้างเลยนะปึ๊บ มาลองดู เฮ้ยอันนี้ใช้ได้นะเนี่ยท่านี้ รู้สึกมันแบบมันจักจี้มากอะทุกคนแบบจักจี้จริงแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนอันนี้กล้ามเนื้อเส้นมันก็คลายแล้วก็เหมือนแบบอันแรกนั่นแหละคือมันคล้ายๆกันอะคือแบบมันรวมอยู่ในท่านี้ตอนนี้ท่าที่สามกันเลยครับ ท่าที่สามนะจะเป็นใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดจุดใต้ไรผมสองจุดอ๋อเขาให้ทำนี้ปึ๊บแล้วก็กางข้อศอกใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไปหรือหมุนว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 นอ่ะ ท่านี้นะภูมิใจทำบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าปกติภูมิใจจะใช้แบบนี้นี่แบบนี้เพราะว่าปกติอย่างที่ภูมิใจบอกว่ามันจะเป็นคนเล่นเกมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตรงนี้มันจะปวดมากๆเวลาเรียนเสร็จอะไรเนี้ยกลับบ้านมามันก็จะนวดตัวเองแบบเนี้ยมาต่อกันที่อ๋อมันจบบทแล้วเมื่อกี้เป็นผ่อนคลายตัวเองท่านี้เป็นท่าดัดตนคลายเครียด ท่าที่สี่นะครับนั่งนั่งขัดสมาธิทุกคนงอข้อศอกข้างหนึ่งให้มือจับบ่าแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ใช้มือข้างจับที่ข้อศอกไว้อันนี้จับที่ข้อศอกไว้แบบนี้แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกพร้อมๆกับดันข้อศอกไปอีกข้างให้มากที่สุดหายโอเค เขาบอกว่า สามถึงห้า ครั้งนี่ผมได้สองครั้งแล้ว สาม สี่ ห้าเฮ้ย รู้สึกเหมือนว่ายังไงอะเหมือนตรงนี้มันแบบเหมือนกล้ามเนื้อมันยืดเหมือนแขนเรายาวขึ้นเลยทุกคนเหมือนแขนเรายาวขึ้นทุกคนเป็นท่าผ่อนคลายที่ดีอีกท่าหนึ่งคำนี้เออเขาบอกว่าท่านี้เป็นการยืดข้อไหล่ยืดข้อไหล่ตรงนี้ เป็นท่าฤาษีดัดตนซึ่งระบุว่ามันเหมือนคล้ายๆอะไรนะชื่อท่ามวยเลยอะตอน งงอะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นชื่อท่ามวยจริงไหม